คุ้นกับบทสวดนี้กันไหมครับ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นี่คือบทสั้นๆ แทนคำสัญญาจากใจเรา ว่าเราจะขอพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อให้ใจเรายึดมั่นจริงๆ เราจึงมีบทสรรเสริญทั้งสามพระรัตนะครับ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ในบทนี้ เราเริ่มต้นด้วยคำว่า Itipi so bhagavā ซึ่งแปลว่า เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเป็นผู้มีคุณอันประเสริฐ รู้ไหมครับ คุณอันประเสริฐเหล่านั้นมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดด้วยกัน 9 ประการครับ และใน EP นี้ เราจะมาเข้าใจถึง 3 ประการแรกอย่างลึกซึ้งกันก่อนนะครับ อรหัง ผู้ไกลจากกิเลส หมายถึง พระพุทธเจ้าได้ดับสิ้นแล้ว ซึ่งความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่หวนกลับมาเกิดอีก ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มาทำให้ใจท่านหวั่นไหว สัมมาสัมพุทโธ ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยตนเอง ไม่มีใครมาสอน ไม่มีใครชี้ทาง ท่านใช้ปัญญาของตนเอง ค้นพบหนทางพ้นทุกข์ แล้วก็สอนต่อให้กับเราอย่างเมตตา วิชชาจรณสัมปันโน ผู้พร้อมทั้งความรู้และการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่แค่รู้ธรรมะ แต่ท่านดำเนินชีวิตตามธรรมะจริงๆ นี่แหละครับ คือเหตุผลสามประการแรกที่เรากล่าวสรรเสริญท่าน และบอกกับใจเราทุกครั้งที่สวดว่า เราขอพึ่งพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง แล้วเราจะมาต่อกันอีกสามประการของพุทธคุณในตอนต่อไปนะครับ ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ทำให้เราเข้าใจธรรมะมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คำว่า น้อมใจสาธุ ให้กับบทสวดนี้ ให้เราได้ร่วมสวดมนต์ในแต่ละบทอย่างเข้าใจและลึกซึ้งมากขึ้นไปด้วยกันครับ ช่องคู่บุญคู่คุณของเราจะเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่จะพากันเดินทางด้วยใจ เพื่อเข้าใจธรรมะ และเติบโตไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ